บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมซุมมะอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติขอความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการประวัติศาสตร์อิสลามนะครับพี่น้องครับประวัติศาสตร์อิสลามได้มาพบกับพี่น้องนะครับประมาณ สองสาม ตอนแล้วนะครับซึ่งเอ่อเรายังคงอยู่ขอบขอบนะครับอยู่ที่กรอบกรอบอยู่ของเอ่อประวัติศาสตร์เรายังไม่ได้เข้าไปสู่เนื้อหานะครับเนื่องจากว่าต้องการทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับว่าทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาเล่าแทรกๆเอาไว้เนี่ยนะครับในตอนที่ผ่านมานะครับผมก็ได้เปรียบเทียบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าหากว่าจะเอาอัลกุรอานไปเปรียบเทียบกับหนังสืออื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาเปรียบเทียบได้เลยความสูงส่งเพราะหนังสือเล่มอื่นเนี่ยอ่านก็ไม่ได้บุญนะครับอ่านได้รับความรู้แล้วก็เอาความรู้ไปปฏิบัตินั่นแหละอินชาอัลลอฮ์ก็จะได้รับผลบุญแต่อัลกุรอานเนี่ยอ่านไปแล้วเนี่ยนะครับไม่รู้ความหมายไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไม่ไม่รู้ว่าความหมายของมันเนี่ยเป็นอย่างไรก็ตามก็ได้รับผลบุญแล้วแต่ได้นำเรียนนะครับได้เสนอแนะกับพี่น้องว่า ให้อ่านแล้วก็ ศึกษาหาความรู้ด้วย นะครับเพราะว่าสิ่งที่จารึกเอาไว้ที่เป็นประวัติศาสตร์นั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลนะครับกับหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อหลักการอีหม่านหลักการยึดมั่นของพี่น้องแล้วก็นอกจากนั้นนะครับมันมีคุณค่ามหาศาลกับศาสตร์กับวิชาการที่พี่น้องจะเอาไปคิดนะครับแล้วก็เอาไปปฏิบัติยิ่งไปกว่านั้นเอาไปปฏิบัติส่วนตัวแล้วเนี่ยเราก็สามารถในการที่จะเอาไปอบรมนะครับดูแลคนอื่นซึ่งเป็นเรื่องเล่าในเรื่องเล่านี่ก็สามารถที่จะ อบรมคนอื่นได้นะครับเรื่องของครอบครัวระบบครอบครัวนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูประวัตินบีอิบรอฮีมนะครับหรือประวัตินบีต่างๆที่เมื่อเราเข้าไปสู่จุดไปสู่เนื้อหาแล้วเนี่ยนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะได้ข้อคิดต่างๆมากมายเหลือเกินนะครับจากการใช้ชีวิตพี่น้องครับวันนี้ก็คงจะได้นำเสนอนะครับกับพี่น้องในสิ่งที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวได้เล่าเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องเอ่อปฐมบทของการมีโลกนี้นะครับ บรรดานัก วิทยาศาสตร์นะครับก็มักจะพูดว่าโลกนี้เนี่ยเกิดก่อนที่จะเป็นโลกนี้เมื่อหลายหมื่นล้านปีนะครับหลายล้านล้านปีที่ผ่านมานั้นโลกนี้ก็เป็นมันเป็นมวลนะครับเป็นเป็นเมฆเป็นกลุ่มควันที่เกาะติดไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงอะไรทรงแยกหรือว่าได้กับกาลเวลาครับนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาบอกกาลเวลามันก็ทำให้มวลที่มันติดกันแยกออกมานะครับให้มีอะไรให้มีพื้นฟ้าให้มีพื้นดินสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นด้วยกับกาลเวลาที่ มันอะไรมันเป็นทำให้เวลทำให้เกิดขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็ด้วยกับกาลเวลานั่นแหละทำให้มีสิ่งที่มีชีวิตอยู่เนี่ยเกิดขึ้นนะครับเราก็จะเห็น บางคนก็เขียนนะครับเขียนสัตว์ นะได้มโนภาพว่าในยุคหลาย หมื่นล้านปีที่ผ่านมานั่นมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เราเรียกว่าไดโนเสาร์เนี่ยมันเป็นตัวขนาดนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้มันเป็นสัตว์ที่กินนะครับเจออะไรมันก็กินหมดแล้วแต่นะครับแต่ว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงยืนยันเอาไว้นะครับว่าก่อนที่พระองค์จะทรงสร้างโลกนี้เนี่ยนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง อะไรมีอารัชนะครับมีบัลลังก์นะครับหรือเราเรียกว่าทิพอาสน์เรียกว่าบัลลังก์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มาก่อนพระองค์แล้วก็ พระองค์ก็มีนะครับบางคนก็ถามว่าเออแล้วก็มีอัลลอฮ์ได้ยังไง นะครับ พี่น้องครับอันนี้แหละนะประวัติศาสตร์ที่จะนำพามาสู่อะกีดะห์นั้นในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับ พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ว่าฮุวัลอาวะลูวัลอาคิรุพระองค์เป็นองค์เดียว นะครับไม่ใช่ว่าแปลว่าองค์แรกแล้วก็องค์สุดท้าย ฮุวัลอาวะลูวัลอาคิรุนะครับไม่ใช่แปลว่าพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นองค์แรกแล้วก็เป็นองค์สุดท้ายนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีองค์เดียวแล้วก็เป็น องค์เดียวเท่านั้นนะครับ พระองค์ผู้ทรงสูงส่งนะครับพระองค์ทรง สร้างทรงเนรมิตนะครับทิพอาสน์มีบัลลังก์นะครับของพระองค์หลังจากที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างสรรพสิ่งนะครับต่างๆนะครับสร้างมีมีบัลลังก์แล้วเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างปากกา มีปากกาแล้วเราก็บอกปากกาจงเขียนนะจงเขียนปากกาก็บอกนะครับว่า อัลลอฮ์ อัลลอฮ์นะครับปากกาก็บอกว่าเออแล้วก็เราจะเขียนอะไรล่ะนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่าให้เขียนมากานะวามายากูล ให้บันทึกเลยมากานะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วว่ามายากูลแล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดอิลายามิลกิยามะจนกระทั่งถึงวันกิยามะนะครับพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอะไรสร้าง บัลลังก์เสร็จเรียบร้อยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างปากกาแล้วพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงกล่าวกับปากกาว่าอุกตุบนะก็ละมาอักตุบมัลลซีอักตุบุฮูยาร็อบแล้วก็ปากกาก็บอกแล้วก็ข้าพระองค์จะบันทึกอะไรอ่ะจะเขียนจะเขียน อะไรอะนะครับ อัลลอฮ์ก็บอกว่าให้เขียนสิ่งที่เกิดขึ้นมากานะวามายะกูนอิลาอันตะกูมัสซาอะก็ให้เขียนไป ตั้งแต่เริ่มจนจบ จนกระทั่งถึงวันกิยามะห์นะครับ กุลชาอินอักตุบุฮูอินกุอินนะกุลชาอินคอลักนาฮูบิกอดารีบิกอดารินนะบอกว่าให้เขียนไปทุกๆสิ่งเลยนะแล้วก็เขียนไปทุกๆสิ่งที่เราได้สร้างมานะครับกุลชาอิน บอกให้เขียนไปนะครับ และก่อนที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงสร้างนะครับฟากฟ้าเนี่ย พระองค์จะทรงสร้างฟากฟ้านั้นบิคอมซีนะอันฟาซนะนะครับห้าสิบพันปี คอมซีนะอัลห้าสิบพันปีนะครับ พี่น้องก็ไปคำนวณกันแล้วกันว่าห้าสิบพันปีเนี่ยนะครับเท่าไหร่ นะเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเล่าเอาไว้หลังจากนั้นสร้างปากกาแล้วก็อีกบิคอมซีนะอัลฟาซนะนะครับอีกห้าสิบ ห้าสิบพันปีก็คือห้าหมื่น ห้าหมื่นปีนะครับ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงอะไรอนุมัติในการที่ จะสร้างฟากฟ้าทั้งอะไรเจ็ด แล้วก็คืออนุมัติเนี่ยก็คือพระองค์ทรงสร้างเลยแหละด้วยกับอิรอดะห์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างฟากฟ้าสร้างพื้นแผ่นดินนะครับสร้างภูเขาสร้างแม่น้ำและสิ่งต่างๆที่มีอยู่นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างฟ้าและสร้างแผ่นดินเนี่ย อายะอัลกุรอานได้ยืนยันเอาไว้ว่าสร้างนะครับคอลกอลลอฮุสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตติอัยยามินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างฟากฟ้านั้นนะครับโดยใช้ระยะเวลา เจ็ดวันอ่ะหกวันนะครับ หลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างฟากฟ้าแล้วก็สร้างผืนแผ่นดินนะครับสร้างภูเขาสร้างผืนแผ่นดินสร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์สร้างดวงดาวต่างๆนะครับเป้าหมายของการสร้างดวงอาทิตย์สร้างดวงจันทร์สร้างดวงดาวต่างๆก็คือ เป็นการอะไรเป็นการตัสยีนเป็นการ สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการประดับนะครับฟากฟ้าแล้วก็สร้างผืนแผ่นดินนะครับเป็นการประดับแล้วก็ให้ทางนำนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างสิ่งหนึ่งให้มีชีวิตขึ้นมาพี่น้องนึกนะเพราะพวกเรารู้จักกันนะรู้จักกันแค่รู้จักตั้งแต่นบีอาดัมลงมาหลังจากสร้างฟากฟ้าสร้างผืนแผ่นดินนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นมักลูกอตนะครับชุดแรกก็คือสร้างขึ้นมาสัมมาฮุมอันยินอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรียกคนเรียกเรียกอะไรมักลูกอตชุดแรกว่ายิน เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเนี่ยอัลลอฮฺทรงสร้างมาสร้างอะไรสร้างยินก่อนนะครับ แต่ว่ายินนั้นนะครับพอเวลาสร้างมาก็พวกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาเนี่ยให้มาบริหารให้มามาดูแลบนหน้าพิภพนี้ให้มาใช้ชีวิตอยู่เนี่ยพวกยินเนี่ยเป็นกลุ่มชนแรกที่สร้างความเสื่อมเสียให้เกิดขึ้นในผืนแผ่นดินนะครับมุฟซิดูนะฟิลอาร์ดิยัสฟิกูนัดดิมาวะยุฟซิดูนะฟิลอัรฎ นะครับทำให้เกิดความหลั่งเลือดกันให้ดูให้ให้บริหารให้ดูเพราะฉะนั้นยินนะครับเคยมีบทบาทในลำดับแรกเลยนะครับถามว่าทุกวันนี้ยินยังมีอยู่ไหมนะครับยินอ้าวเรามาดูก่อนเพราะผมเรียนกับพี่น้องแล้วว่าเราจะต้องรู้คำนิยามของมันเพราะว่าเราจะพูดถึงยินพูดถึงชัยฏอนพูดถึงมาลาอิกะห์ นะครับซึ่งมันเป็นคำศัพท์ที่เราต้องรู้ รวบรวมไปพอวันหลังเราก็ไม่ต้องพูดยินก็คือเป็นยินเราเรียกว่าเป็นพูดอ่าเป็นพูดแล้วก็เป็นเป็นผีคนเรียกเป็นเราใช้ศัพท์อิสลามเพราะฉะนั้นพี่น้องฟังเนี่ยนะครับพอผมพูดยินพี่น้องรู้เลยว่ายินก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาแต่ว่าคูลิก็มินันนานะยินนั่นถูกสร้างมาจากไฟอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เล่าเอาไว้ก็ให้มาอยู่แต่ว่ายินมาสร้างความเสื่อมเสียหลังจากที่มีฟากฟ้ามีดวงดาวมีหมดละในโลกนี้นะครับมีต้นหมากรากไม้มีภูเขามีแม่น้ำมีทะเลมีน้ำตกนะมีหมดละอัลลอฮ์ก็ให้ยินลงมาชุดแรกให้มาใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้นะครับแต่ยินนั้นก็เป็นกลุ่มอีกกลุ่มชนหนึ่งนะครับที่ทำไมที่ มาสร้างความเสื่อมเสียนะครับสร้างความหลั่งเลือดการหลั่งเลือดขึ้นในผืนแผ่นดินนะครับ จนกระทั่ง มาลาอิกะห์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ สร้างนะครับให้มีมาลาอิกะห์มา ส่งมาลาอิกะห์มาคือให้มียินมาลาอิกะห์นะมีมีแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับไม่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 ได้ให้มายุ่งมาเกี่ยวอะไรก็ทำหน้าที่นะครับเท่าที่มีอยู่ที่เราเราได้ศึกษาพอให้ยินเกิดมาก่อนมนุษย์เนี่ยนะครับก็มียินเสร็จแล้วมาทำความเสื่อมเสียแล้วก็ส่งให้มาลาอิกะห์มานะครับ แล้วก็ ให้อะไรให้ ให้ ยินเนี่ยนะครับ ให้เอายินเนี่ยออกให้ล้างไม่ไม่ให้มีละทีนี้ไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้มียินละนะครับ แล้วก็บางโอกาสนะครับในในบางโอกาสก็เอาไปเอาเอาเอาไปอยู่นะครับในสถานที่ที่หนึ่งบางทีก็ให้ไปอยู่ในทะเลนะครับ ให้ไปอยู่แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราเนี่ยมองไม่เห็นให้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้เก็บแล้วก็ล้างเผ่าพันธุ์ไปเลยนะไอ้ยินนี่ให้มาแล้วทำอะไรไม่ได้เรื่องอัลลอฮ์ก็เก็บให้มาลาอิกะห์มาเก็บแล้วก็ล้างเผ่าพันธุ์ของยินเปล่านะครับ ยินยังมีชีวิตอยู่ยินยังอยู่กับพวกเรายังปะปนอยู่กับพวกเราอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเล่าเอาไว้ถึงซูเราะห์นี้ชื่อว่าซูเราะห์อันยินหนึ่งซูเราะห์เต็มๆเล่าถึงเรื่องยินเล่าถึงเรื่องเดชานุภาพเล่าถึงเรื่องความสามารถนะครับให้ยังมีอยู่ก็แสดงว่าอะไรไอ้ยินมันก็มุฟซิดูนะฟินอาร์ทำความเสื่อมเสียในผืนแผ่นดินนะครับมาแล้วแล้วก็อัลลอฮ์ก็อะไรให้เก็บให้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งพอหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกว่า พระองค์นั้นทรงสร้างอะไร สร้างอีกสิ่งหนึ่งที่มีชีวิตที่เราเรียกว่าคอลนะครับอัลลอฮ์ทรงสร้างอะไร อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงสร้างอายักลุกอคอลกอนยาดีดาสร้างสิ่งที่มีชีวิตขึ้นมาใหม่อีก ดังที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวกับมวลมลาอิกะฮ์ว่าวะอิซกอละร็อบบุกะลิลมะลาอิกะติอินนีจาอิลุนฟิลอัรฎิคอลีฟะ นะครับอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ว่าหลังจากนั้นพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่ว่ายินเนี่ยไปแล้วอยู่อีกอีกมิติหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราเราจะได้พูดในส่วนที่เป็นรายละเอียดว่าเป็นยังไงมาทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่าตรงนี้เราจะเล่าเพื่อเป็นการปูนะครับให้พี่น้องได้รู้ก่อนว่ายินเนี่ยคืออะไรเพราะว่าบางคนเนี่ยพอเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรไปหาหมอหมอบอกโดนยินอ่าหมอบอกโดนยินต้องทำยังไงอ่ะต้องต้มไข่แล้วก็ทำข้าวเอาข้าวปากหม้อทำกุ้งผ้าปลายำเอาไปไปวางในที่ทางสาม ทางสามแพร่งนะครับเอาไปเส้นเอาไปไหว้เอาไปให้กับยินนี่เสียอะกีดะห์นะครับแต่ถามว่ามีไหมความจริงมีไหมมีแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ใช้ให้เราไปก้มไปสิโรราบไปก้มหัวไปเชื่อไปฟังมันยิ่งไปกว่านั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงมอบอาวุธให้กับมนุษย์เพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้ใช้ปกป้องใช้ป้องกันชีวิตของมนุษย์เนี่ยให้พ้นจากการรังแกการทำร้ายเพราะอยู่เห็นอยู่ขนาดยินพวกเดียวกันเองเนี่ยสัญชาติยินเผ่ายินอัลลอฮ์ก็เล่าเอาไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานแล้วว่ามุฟซิดูนะฟินอัร นะครับเพราะฉะนั้นมนุษย์ที่ไม่ใช่พวกของมันไอ้ยินที่มันอะไรไม่ดีไม่ดีมันก็อาจจะแกล้งอัลลอฮ์ก็ให้อาวุธให้อ่านกุลอาอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอาอูซุบิร็อบบินนาสนะครับให้เป็นอะไรอาวุธไม่ให้เราเนี่ยไปยอมจำนนไปยอมรับแล้วก็ไปภักดีกับมันเพราะถ้าหากว่าเราไปยอมจำนนไปยอมรับไปภักดีกับมันพวกยินต่างๆเหล่านี้แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นเสียอะกีดะห์ออกนอกกรอบของอิสลามไปวันนี้ประวัติศาสตร์อิสลามก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับเราจะติดตามต่อไปเป็นยังไงต่อไปโลกเราจะเป็นยังไงวันนี้คงยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะซัลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์